เป็นคุณยาย อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
โอ้
ไปเบิ่งมนต์แคนประจำนะครับซึ่งเป็นพี่น้องทาง จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ
ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับเพิ่นไปเบิ่งมนต์แคนอยู่อยู่ในผับ
อืม
นะครับแต่ไปถึงไปบ่ถึงมอง
ครับ
<laughs> นะครับคิดฮอดมนต์แคนหลายไปยืนเกาะหน้าเวทีเพิ่นมานะครับแต่
โอ้ยเนาะ
ครับ
แต่ผม ผมเลยหาหมองให้ยืนให้นะครับเรามายืนเกาะหน้าเวทีเบิ่งมนต์แคน
ครับ
นอกนั้นมีแต่รุ่นหลานครับ
ครับ
โอ้
มีแฟนคลับผมผู้เดียวคืออายุหลายที่สุดคือผู้นี้
ครับ
นะครับ
โอ
ผู้ที่สองก็แม่นผู้บังหันหลัก
้
ผู้ที่สองเป็นผู้ว่างันนะครับ
ครับผม
ครับ อืมเอาอันอัลบั้มใหม่เป็นยังไงหรือว่าที่กำลังคลอดมีอีกบ่
อัลบั้มล่าสุดก็คือ
ครับ
ล่าสุด
ตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจและกะ
ครับ
ชุดพิเศษ
จุดพิเศษเนาะนี่
ตามห้อยอีสาน
ครับ
นี่ละนี่ละนี่ละ
อืมครับผมกำลัง
ครับที่มนต์แคนในห้องสู่
หลายๆเพลง
กำลังมาแห้งอยู่ในขณะนี้นะครับ
พี่น้องฟังบางหัน ครับ
ครับ
ครับผมตามห้อยอีสานนะครับ
หลายๆศิลปินหกศิลปิน
ครับผม
นะครับสองอัลบั้มหกศิลปินหลายๆงานเพลงนะครับเพลงตั้งแต่ครูบาอาจารย์คำห้องไว้ผลงานเพลงที่โด่งดังในอดีต
ครับ
ครับ
นะครับ
เอออันมาหอดจังสีแล้วแจกของเบิ่งเอ้าของเขาไปใส่เบิดของเบิดอะติ
อ้าวอ้าวของเสีย
โอ้ยเนาะ
อะไรอาจารย์เอามาเอามาเอามา
เอาแจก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 
ครับแจกแจกให้มนต์แคนแจกน้ำนะครับเอ่อ
เอาถาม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 
ถามครับ
ครับถามมาจังไดดีเนาะ
ครับ
ไอ้มนต์แคนซื้ออีหลีว่าจังได ฮะ โอ้ยถามได้บ่บ่ต้องถามเนาะครับนี่เนาะ
ได้
ได้บ่
หูจักหูจักบ่
ได้
เออนี่นี่นี่เอา
กิตติคุณ บุญค้ำจุนค่ะ
อืม
ถือบ่ครับ
ถึกอยู่ครับ
ไม่
ถืออยู่เอาให้เพื่อนซะนะเออ้เนาะเอ้ยเนาะ
โอ ครับหูจักความซื่อจริงหูจักความซื่อเขาโรงเรียนคนตัวนี้
ซื้อไป
เอ
ครับ
โรงเรียน
อ
เออ
แสดงกับแฟนครับอืม
ผู้ใดอยากจะหูบ่ยามมนต์แคนทายลูกเพิ่นสิบ่ทายหน้าตรงเพิ่นมักจะทายหันป่วยจังสี่
ครับ
ถามแน่เป็นหยังจังเฮ็ดจังสั่น
<laughs> ครับเออ
รูปนั่นเป็นหยัง
ผม ผมเป็นคนขี้อายครับผมเป็น
ครับ
โอ้บ่
คนเขินกล่อง
คือกันเลย
แม่นบอ
อืม
เดี๋ยวต่อไปยามผมถ่ายรูปผมก็สิยืนจังสี่แล้วก็สิอวยจังสี่คือกันแล้วเนาะ
เออ จะเป็นสิคือเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่า
เออ
วิธีการยืนทายอวยจังสิ
ครับ
ครับ
ต้องเกี่ยวกับสรีระร่างกายพร้อมเด้
เออ
บ่
ครับ
เออแม่นโอ้ยอดว่าเนี่ย
บางบางคนอาจจะอวยบ่ถึงนะครับ
ครับเออ
องศาอาจจะบ่ฮอดกล่อง
องศาบ่หอดมันกับบ่งามครับมุม
ใส่ไอ้มอนแคนไอ้มอนแคนลองยืนเบิ่งดูยืนเบิ่งแล้วก็
แม่นอยู่ ครับ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่ามุมบ่ให้
อวยจังได โอ้จังจังสี่คือกันบ่
งามบ่ครับงามบ่ครับ
คือบ่ คือเลขสิบเอ็ดบ่
อ่ะ
คือกันบ่ครับ
เอาเอาฟังฟัง
ฮะ
ไอ้มนต์แคนเฮ็ดงามบ่
เออ
อาจารย์เพิ่นเอาอาจารย์เฮ็ดดีๆเอาเต็มที่อาจารย์หลดเอา
อัน
บิดยังบ่ฮอดครับบิดอีกครับ
คือบ่คือบ่
บิดอีกครับ
บิดอีกจังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บิด
เบิ่งมานี่ได้เฮ็ดงามครับ ฮะ
งามแล้วงามแล้ว
ไผครับไผครับ ไผไผไผมามาฮะ ผู้ใดพี่เพื่อนเนาะ
ค่ะ
เอาไปรวดเอาไปรวดเอาไปรวดอืมชัดเจนชัดเจน
บ่เป็นหยังดอก
โปร่งใส
ในใจผมโหอยู่มันคือจังใด
<laughs>
อืมแม่เอาฝากในอัลบั้มเฮา
เออครับผม ครับ
ครับฝากอัลบั้มชุดล่าสุดของมนต์แคนและก็อัลบั้มชุดพิเศษตามห้องอีสานนะครับ พร้อมถึงทุกๆงานเพลงทุกๆอัลบั้ม และก็อย่างที่คุณครูเพิ่นเกริ่นให้พี่น้องฟังบางหันนะครับสิมีอัลบั้มชุดพิเศษพิเศษสำหรับพี่น้องบ้านเฮา
ครับผม
ครับ
นะครับเป็นแบบล่ำล้วนๆนะครับ คิดว่า
ได้ข่าวว่าล่ำลองบ่อาจารย์
แมน
โอ้เป็นล่ำลอง
ครับ
ล่ำลองล้วนๆอื
ครับหลายๆแนวหลายๆแบบนะครับ
มครับครับ
ตั้งใจให้พี่น้องนะครับถ้าฟังกันแล้วกันเด้อ
มีอีกบ่นี่เพลงหนึ่งบ่
ครับ
บ่มีมีอีกบ่นี่
จริงๆมีหลายอยู่ครับ
บ่บ่คิวคิวเพลงต่อไปมีบ่ครับมนต์แคนครับ
ครับ
ถ้าเสียงในห้องมีอีกหลายเพลงอยู่
เอาอีก บ่เอาตามที่บอกไปนะนะ
เออ เออ
เอาอีกบ่เอาอีกบ่ เอ้ย
ไอ้บ่แม่นเขา
ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ห้องทรงนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามีการถ่ายทอดทั่วโลกเลยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งสามารถขอได้หนึ่งงานเพลงเอาเพลงอย่างครับ
ครับ อื ม ไอ้ายบ่แม่นเขา อืม
เฮ็ดจังไดอ้ายก็บ่คือเขา
ครับ
แม่น
ครับ
จังไดเฮากับบ่คือมนต์แคนมนต์แคนกับบ่คือเฮาแต่เฮาน่ะมีหัวใจดวงเดียวกัน
เออ
บ่เป็นหยังดอกครับ
เอา
ผมซื้อมาคู่เพื่อนดิ สิได้กำไรได้ได้ปะนี้
เพิ่นเกิดก่อน
โอ้
นะครับ
โอ้โอ้รู้ตนเพิ่นเอาเอาเอาเฮ็ด
แต่ก่อนก็สูงพอกันกับเราเด้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเวียกดูต่อคนขยัน
เป็นทหารมันบ่ไอ้มนต์แคนเป็นทหารบ่
ยังเป็นอยู่ครับ
โอ้เนาะอืม
อืม
ผมผมก็ทำตำรวจได้นี่
ตำรวจ
เอาเอาเอาเชิญครับเชิญครับ
<laughs> ครับผมมอบความสุขให้กับมนต์แคนแก่นคูนฝากกับพี่น้องแฟนเพลงอีกครับ
ครับอ้ายบ่แม่นเขา
เอาห้องได้ห้องซอยมนต์แคนนะครับเพลงนี้ครับ
สำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับ หักหลายหลาย เฮ็ดดีน้ำแท้ตาย
ยามน้ำตาย้อยอายคอยซับด้วยใจหัก แอบห่วงแอบหา ก่อนที่เขาคบเจ้า ตั้งโดน จนหักจากเขา เฮ็ดให้ใจน้องเศร้าสับสน น้องยังมีอายทั้งคนคอยอยู่เคียงข้างฟังเสียงน้ำตา ทุ่มทำทุกอย่าง หาทางให้เจ็บเจ้าหาย น้องเปรยว่าใจ กำลังจะ หักอายแล้วนะ พอได้ข่าวเขาก็นั่งซึมต่อและขอเวลา จากสิ่งที่เจ้าเป็นมาฟังเด้อน้องลาสิเว้าแป้นแป้น อายบ่แม่นเขาหักแฟน ตายก็ได้สำนีเป็นพี่ชายที่คอยหวังดี แต่บ่มีสิทธิ์ได้เป็นแฟน ห้อยหักจากเขา คนจังอายบ่อาจสวมแทน แม้ว่าเคยใช้อ้อมแขนปลอบโยนน้องนับครั้งบ่ ถ้วน ถ้าน้ำท่วมโลกคุณบ่น้องสิลืมเขา อยากเศร้าอยากเหงา น้องก็เหงามาพอสมควร ยามเพลอลืมเขาก็ซบไหลอายปานอายคู่ควร บัดลมความหลังพัดหวนเจ้าคิดฮอดเขา อายกะเบิดค่า
ขออีกเที่ยวเด้อดังๆเด้อครับเด้อ สามสองเอ้า
อาย หักแม้ตาย เยี่ยมเป็น ที่คอยหวังดี แต่บ่มีสิทธิ์ได้เป็นแฟน ห้อยหักจากเขาคนจังอายบ่อาจสวมแทน แม้ว่าเคยใช้อ้อมแขนปลอบโยนน้องนับครั้งบ่ ถ้าน้ำท่วมโลกคุณบ่น้องสิลืมเขา อยากเศร้าอยากเหงา น้องก็เหงามาพอสมควร ยามเพลอลืมเขาก็ซบไหลอายปานอายคู่ควร บัดลมความหลังพัดหวนเจ้าคิดฮอดเขา อายกะเบิดค่า
ส่วนนะครับเห็นมนแคนแก่นคูนนะคัรับอายบอเมนเขานะครับ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณหลายๆครับ
หลายท่าน ขอมานะครับ